วันนี้น้ำแรงมากนะครับ หลายคนแล้วมาช่วยนะครับ 8 คนนะครับต้องมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ น้ำป่านะครับน้ำป่า นะครับนี่คือแกนอนนะครับแกนอน
เรา บอกคนเนี่ยเรื่องเลย
ให้คลองมาเลย คลองนี้อะพี่
ยาว
อ๋อคือเราไปเห็นอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวไล่ตอนนี้ไล่ไปไหนพี่นี่ อันนี้มันไล่ไปไหน มันไล่ไปไหนนี่น้ำนี่
น้ำก็เลยเข้าเทท่วมไปขึ้นนะ ถ้าปัญหาจริงๆก็คือระบบระบายน้ำในเขตเทศบาลนะครับ
ครับ
มันยังระบายไม่ทัน
อ๋อ บาจัดการเนี่ยเปลี่ยนทางน้ำ
เดียวอ่ะ
สมัยหน้าไม่ต้องหาใครแล้ว
ทางไหนใช่
เดี๋ยวแกมาดูเดี๋ยวแกมาดู
ครับครับจะได้วางอยู่ตรงนี้เพราะว่าที่จะสูบ อาจจะต้องไปตั้งมุมนั้นน่ะเนื่องจากมุมนั้นมันตั้งไม่ได้มันเป็นที่เลนอยู่ เพราะเครื่องต้องตั้งที่ ที่มันแน่นหนาหน่อย ใช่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 ต้องอยู่ข้างบนไงพอเราเครื่องน้ำมาเครื่องสูบน้ำเรามาตั้งได้เสร็จแล้วก็สูบขึ้นมา บ่ออยู่แถวนั้นคันอยู่ที่นี่ คันอยู่ที่นี่
กระสอบทราย ยังขาดอยู่นะคะใครบ้านใครมีกระสอบทรายก็ร่วมบริจาคได้นะคะ
ทำตะแกรง
อืม เรา
พอเวลานั้นนะพอน้ำโผล่มาน้ำมันตีกลับมามันก็ไม่อยู่ มันไม่อยู่เพราะว่าตัวฐานมันสำคัญผมเป็นห่วงเรื่องฐานอย่างเดียว เวลาน้ำตกฐาน
โอ้โหสวยอย่างต้นไม้นี่ดูดิ
สวัสดีค่ะมันไล่ดีไล่ดี
นี่เหรอนี่เหรอฟังหมดเลยอย่างนี้ โอ้โห สุดหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ข้างล่างเป็นไงบ้างเอ่ยนี่ลงไม่ได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะ ข้างล่างไม่เยอะเหมือนกันประตูหายไปเลยสองบ้าน
โอ้โห มาทางไหนอ่ะ อืม
บ้านประจำไง ก็ยังงงว่าเอ๊ะเขาเข้าคูน้ำได้ยังไงไม่รู้
ในคูน้ำอยู่ไหน
เนี่ยผ่าบ้านมาเลยผ่าบ้านแล้วก็เลี้ยวออก
ผ่ากลาง
เนี่ยผ่าบ้านแล้วก็เลี้ยวออกเนี่ยคูน้ำอยู่แถวเนี้ยแต่ก่อนยังเปิดเนาะคูน้ำแต่ก่อนเปิดใช่ไหมเนาะ
ใช่ใช่
ใช่เดี๋ยวนี้ก็ปิดไง
เคยว่าปิดยังไงใช่
น้ำอยู่ในบ้านปิดฝา
อ๋อ
ไม่รู้ปิดยังไง
มันปิดยังไงวะ
ตอนเราอยู่แต่ก่อน
เนี่ยมันตันตรงนี้ น้ำไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยตันอยู่ตรงนี้ เนี่ยขึ้นนี่เลย
ก็เลยเห็นไหมครูเขาไม่ให้
ใช่ใช่
สร้างใหม่เขา
นี่มันขึ้นแบบนี้เลยติมันขึ้นมันกับ
ขึ้นจุกๆเลยเหรอ
ทั้งเตียงทั้งคู่
ของพี่เสียของดาวเครื่องปั่นนั้น 95,000นั่นน่ะ
เครื่องปั่นเสียหายหมด
ร้านขายของนั่นแหละมันเสียหายเยอะเอาเลย
ใช่มันมานี่เลย
ไหลจากงูลงมานี่นะ
ก็คือว่าในส่วนนี้ก็คือเราจะทำ เครื่องที่ดูดน้ำ
ถ้าดูดน้ำจากปภเครื่องสูบน้ำกำลังลงมา นะครับแล้วก็ทำบ่อตรงนี้จะทำบ่อดักน้ำไว้นะก็จะดูดน้ำจากตรงนี้นะลงไปข้างบนไปหลังเขาตรงนี้นะถ้าน้ำไม่เข้าเมืองทุกอย่างปัญหาก็จะจบ สมมติต้นเที่ยวก็สอบทรายไปนั้นเพื่อป้องกันเพราะว่าเราทำไม่ทัน
อันนั้นก็คือการแก้ปัญหาในเบื้องต้นแต่อันนี้จะในระยะที่ยาวกว่า
ระยะยาวกว่าครับ ระยะต่อไปก็คือระยะที่จะให้ถาวรก็คือจะเจาะอุโมงค์จากตรงนี้ออกไปข้างหลังเป็นการผันน้ำถาวรนั่นต้องใช้เวลาอีกนิดหนึ่ง
แล้วในส่วนในเขตเทศบาลตอนนี้ได้ดำเนินการช่วยเหลือเบื้องต้นยังไงบ้างครับ
ก็เบื้องต้นก็ เอากระสอบทรายเข้าไปให้ชาวบ้านไปหนุนไว้ก่อนแล้วก็ลอกคูคลองให้สะอาดเพื่อเบื้องต้นก็จะประมาณขนาดนี้ครับ
ได้จัดเวรยามเฝ้าระวังบ้างไหมครับในช่วงนี้
มีครับมีสาธารณสุขกับ ดับเพลิงกู้ภัยก็จะลองคอยตระเวน 24 ชั่วโมงครับ
ไม่ทราบติดต่อเร่งด่วนได้ยังไงครับ อย่างเช่นเมื่อคืนเนี่ยเกิดแบบฉับพลันแบบนี้จะติดต่อเร่งด่วนได้ยังไงบ้างได้ที่ไหนได้บ้าง
199 199
แล้วก็มีเบอร์โทร
199นี่เบอร์โทรส่วนตัว ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ
เทศบาล นะครับจะเตรียมความพร้อมในการที่ให้ประชาชนเนี่ย ป้องกันตนเองนะไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนภัยนะการยกของขึ้นที่สูงหรือการสนับสนุนกระสอบทราย นะครับอันนี้ก็ถือว่าต้องร่วมด้วยช่วยกันทั้งหมดโดยเฉพาะการแจ้งเตือนภัยนะเมื่อคืนฝนตก 40 มิลเนี่ยก็เกิดผลกระทบนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เรียกว่า มีการแจ้งเตือนจากกรมอุตุอยู่แล้วโดยเฉพาะฤดูมรสุมนะฮะแต่ว่าปีนี้อาจจะมาเร็ว นะนิดหนึ่งเนื่องจากอิทธิพลของพายุอะไรต่างๆนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับไม่ประมาทโดยเฉพาะทั้งในเขตเมืองและก็เขตที่มีบ้านเรือนอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองต่างๆนะให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ
ขอบคุณ